ตอนหุ้นปันผล vs หุ้นเก็งกำไร
คุณเต่ากับคุณกระทิงเป็นนักลงทุนเหมือนกัน แต่ดูแตกต่างกันจัง
ถึงเขาจะลงทุนเหมือนกัน แต่เขาลงทุนกันคนละสไตล์นะ คุณเต่าเน้นลงทุนในหุ้นปันผล ฉันลงทุนระยะยาวได้ผลตอบแทนในรูปของเงินปันผล เงินปันผลที่ได้ก็มาจากส่วนแบ่งกำไรของธุรกิจ ปีที่แล้วก็ได้ปันผลมา 7-8%
โห ได้ปันผลสูงกว่าฝากแบงก์อีกนะเนี่ย
ลงทุนหุ้นปันผลก็เหมือนเลี้ยงไก่ที่ปันผลออกมาเป็นไข่ทุกวัน แต่เราก็ต้องหมั่นเช็คสุขภาพไก่ด้วย ถ้าไก่แข็งแรงก็จะออกไข่ให้เราได้เรื่อยๆ ส่วนคุณกระทิงเน้นลงทุนในหุ้นเก็งกำไร ผมถนัดเล่นสั้น ซื้อมาขายไป กินกำไรจากส่วนต่างราคา เดือนที่ผ่านมากำไร 10% ละ ไม่ต้องถือทั้งปี แต่ก็มีโอกาสขาดทุนนะ
แป๊บเดียวได้ 10%เลยเหรอ
ลงทุนหุ้นเก็งกำไรก็เหมือนตกปลา บางคนก็ได้ปลาเยอะ บางคนก็เสียเหยื่อไปฟรีๆ
โอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ยช่วยด้วย
หรือบางคนถึงขนาดตกเรือโดนปลากิน แต่ถ้าเมายังไม่แน่ใจว่าตัวเองเหมาะกับการลงทุนแบบไหน ก็ลองลงทุนทั้งสองแบบดูก่อนก็ได้ ส่วนแรกถือยาว ส่วนที่สองไว้เก็งกำไร
จะมัวกล้ากลัวกลัวลงทุนหุ้นสองแบบไปทำไมให้เสีย performance ตลาด bullish แบบเนี้ยต้องจัดหนักจัดเต็ม หุ้นเก็งกำไรเท่านั้นเคาะซื้อ อ้าวกำหุ้นดันตก เก็งกำไรนี่มันยากกว่าที่คิดแฮะ
หลายเดือนผ่านไป
พอขาดทุนก็ไม่กล้าขายรู้เงี้ยลงทุนในหุ้นทั้งสองแบบดีกว่า น่าจะถัวกำไรขาดทุนกันได้โถ่เอ้ย